สวัสดีครับ ช่วงนี้มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักข่าวต้นกล้านิวส์ กับน้องอังเปาเด็กชายชัชคุณเพิ่มทรัพย์ทวี โครงการเด็กอาสาสร้างสื่อ ขอเชิญเพื่อนๆร่วมเข้าประการแข่งขันประกวดวาดภาพกับเดนโซ ในหัวข้อ โรงงานอัจฉริยะสู่โลก อนาคตที่สดใสและยั่งยืน Smart Factory: A Step Towards a Brighter Sustainable Future World ชิงทุนการศึกษารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้รับทุนทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาท รองชนะเลิศอันดับสอง ทุนการศึกษา เจ็ดพันห้าร้อย บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สาม ได้ทุนการศึกษา ห้าพัน บาท รางวัลชมเชย และรางวัลชมเชย สาม รางวัล ได้ทุนการศึกษา สองพัน บาท รางวัลพิเศษ Popular Vote ทุนการศึกษา ห้าพัน บาท การประกวดแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่ม คือ รุ่นอายุต่ำกว่า แปด ปี รุ่นอายุ แปดถึงสิบเอ็ด ปี รุ่นอายุ สิบสองถึงสิบห้า ปี และรุ่นอายุ สิบหกถึงสิบแปด ปี ลงทะเบียนและส่งผลงานจริงทางไปรษณีย์ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการประกวดได้ที่ Facebook Thai Denso Group กลุ่มบริษัทเดนโซในประเทศไทย หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร ศูนย์สอง สามหนึ่งห้า เก้าห้าศูนย์ศูนย์ ต่อ สองสองสองหก จบข่าว น้องอั่งเปาเด็กชายชัชกุลเพิ่มทรัพย์ทวี อ่าน ติดตามข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักข่าวต้นกล้านิวส์ได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ